สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวจะมา อธิบายเกี่ยวกับเรื่องลักษณะของการใช้คำสั่ง Offset ไปแล้วนะครับ สมมุติว่าเรามีชิ้นงานเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมซึ่งเป็น polyline นะครับ เดี๋ยวเราลองมา Offset กันนิดนึงนะครับ เราใช้คำสั่ง Offset นะครับ กด O แล้ว Enter ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นขนาดเข้าไปนิดนึง สมมติว่าผมใส่ขนาดสัก สิบแล้วกันนะครับ ผมคลิกซ้ายนะครับ เลือกชิ้นงานนะครับ จากนั้นนะครับจะเห็นว่า จะมีด้านนอกและด้านในนะครับ ถ้าท่านใดต้องการทั้งสองด้านเลยก็นี่ครับ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็น both side นะครับ อันนี้ผมต้องการด้านนอกนะครับ แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงมุมนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ หรือตัวนี้นะครับจะเห็นว่าเส้นอันนี้เป็นลายนะครับ จะเส้นไม่ต่อกันเดี๋ยวผม จอยมานิดนึงนะครับ เลือกนะครับและพิมพ์จอยได้เลย ตอนนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็น polyline เรียบร้อยนะครับ ลองมา Offset กันดูนะครับ เหมือนกันนะครับเป็น สิบ นะครับนี่ครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ทีนี้นะครับ สังเกตตรงมุมนะครับ ถ้าท่านใดต้องการเป็น fillet หรือ chamfer ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ เราจะมีตัวค่า parameter อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Offset นี่นะครับ Offset gap type นะครับ ตัวนี้นะครับผมลองกด enter ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าจะมีค่าให้เลือกก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ศูนย์เนี่ยหมายความว่าเวลาที่ offset ไปแล้วนะครับ มันจะตัดเป็นมุมนะครับ ถ้าเลขหนึ่งนะครับจะเป็น fillet นะครับ ถ้าเรากำหนดเป็นเลขสองจะเป็น chamfer นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกำหนดเลขหนึ่งก่อนนะครับ เราพิมพ์หนึ่งเข้าไปนะครับ กด enter ตรงนี้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบดูนะครับ กด O นะครับ และ ใช้ Offset เหมือนเดิมเลยนะครับ สิบ เหมือนเดิมนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าพอไปด้านนอกเนี่ยฮะ มันจะเป็นตัวค่า fillet ให้นะครับ พอมาด้านในก็จะไม่ได้เกิด fillet นะครับ นี่นะครับ หรือตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ยังไม่ได้รวมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรวมก่อนนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าเป็น fillet ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น เป็นเลขสองนะครับ ผมพิมพ์ fillet และตัว พิมพ์ Offset นะครับ Offset และผมเลือกตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เป็นเลขสองนะครับ นี่ครับ ผมลองใช้ Offset อีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ครับจะเห็นว่ามันจะมีเป็นค่า chamfer นะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวค่าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ Offset gap type นะครับจะมีให้เลือกก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ค่าตั้งต้นคือเลขศูนย์นะครับ